สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะชวนทำบราวนี่สูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรนี้จะเนื้อฟูคล้ายกับเค้กช็อกโกแลต มาจากเพจดาร์คช็อกโกแลตนำเข้านะคะ มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันค่ะ บราวนี่สูตรดั้งเดิมนะคะ จะมีความคล้ายกับเนื้อเค้กช็อกโกแลตนะคะ เพราะว่าเรามีการใส่ผงฟูเข้าไปในเนื้อบราวนี่ด้วย ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาล หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม เนยเค็ม หนึ่งร้อยสิบห้า กรัม ช็อก ช็อกชิพหรือว่าช็อกโกแลต แปดสิบ กรัม ผงโกโก้ สามสิบ กรัม แป้งอเนกประสงค์ สองร้อยสิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ไข่อีก สาม ฟองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะละลายเนยกับช็อกรวมกันก่อนนะคะ โดยใช้วิธีการตุ๋นหรือว่าเข้าไมโครเวฟนะคะ จนเนื้อของช็อกและเนยละลายเข้ากันดีค่ะ ในการตุ๋นนะคะ เราจะใส่หม้อสองชั้นนะคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นหม้อที่มีน้ำอยู่ และข้างบนก็จะเป็นภาชนะที่เราใส่เนยและช็อกโกแลตไว้ค่ะ คนจนเนื้อของช็อกโกแลตแล้วก็เนยนี่เข้ากันดีเหลวเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รอให้เขาเย็นลงสักนิดหน่อยนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปคนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆใส่ไข่ลงทีละฟองจนหมด และตีให้ขึ้นฟูค่ะ ตะล่อมแป้ง ผงโกโก้ และผงฟู คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ จนหมดผงแป้งค่ะ ระหว่างที่เราคนส่วนผสมนะคะ ก่อนหน้านั้นเราไปวอร์มเตาไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็เตรียมถาดขนาด แปดคูณแปด นิ้ว วางกระดาษไขไว้ข้างล่าง แล้วก็ เมื่อพวกเราผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว เราก็จะเทลงถาด แล้วก็เกลี่ยให้หน้าเรียบนะคะ อาจจะแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งต่างๆ หรือไม่แต่งก็ได้ค่ะ อบไฟบนล่าง อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เวลา สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ทำการเช็คสุกเอาค่ะ ของเดือนใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แต่เดือนใช้เวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เพราะว่าลองเช็คสุกที่ ยี่สิบ นาทีแล้วยังไม่สุก ยังเหลวอยู่ก็เลยเพิ่มเวลาค่ะ รอให้บราวนี่ของเราเย็นลงแล้วก็ตัดนะคะ เนื้อของบราวนี่จะมีความฟูเหมือนกับเค้กช็อกโกแลตนะคะ แต่ก็จะมีความหนึบๆอยู่เล็กน้อย แล้วแต่ชอบ ถ้าคนไหนชอบให้หนึบมากก็ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีก็พอค่ะ ปกติบราวนี่เราจะตัดตอนที่หลังแช่เย็นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนนะคะ เนื้อบราวนี่จะได้หนึบๆ แต่นี่คือว่าทำเสร็จแล้วก็ตัดเลย แล้วก็ใช้ไฟแรง เพิ่มอุณหภูมิด้วย ก็เลยจะได้ประมาณนี้ค่ะ ได้สูตรไปแล้วก็ลองไปฝึกทำดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กดถูกใจและแชร์ต่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ